สวัสดีครับพบกับนพชัยครับที่ปรึกษาการขาย MG กรุงเทพสาขาลำลูกกาครับเดี๋ยวนพชัยพาชมครับกับ MG ZS EV รถไฟฟ้า 100% ครับ รุ่นนี้ครับมีทั้งหมด 2 รุ่นครับ รุ่น X ครับราคา 1,023,000 นะครับส่วนรุ่น D ตัวรองนะครับ 949,000 นะครับราคาสวยนะครับ บอกเลยครับว่าน่าจับจองมากๆครับกับรุ่น MG ZS EV ครับ ดาวเริ่มต้นนะครับรุ่นท็อปรุ่น X เนี่ย 50,000 นะครับ 51,000 นะครับน้อยมากๆรุ่นรองครับตัว D ครับ 47,000 นะครับจับจองเป็นเจ้าของรถได้แล้วครับกับการดาวแค่นี้นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจครับไม่ควรพลาดมาดูรถกันครับ MG ZS EV ครับคันนี้ตัวท็อปนะครับสีฟ้าสวยๆเลยนะครับเริ่มต้นจากตัวกระจังหน้านะครับกระจังหน้าเนี่ยจะไม่เหมือนใครด้านบนจะไม่มีรูระบายอากาศนะครับรูระบายอากาศเนี่ยจะอยู่ด้านล่างนะครับรูด้านล่างของตัวรถนะครับเพื่อให้ลมเข้านะครับเพื่อระบายอากาศความร้อนเนี่ย ในตัวห้องเครื่องนะครับแต่ด้านหน้านะครับจะมีตรงนี้ครับช่องเสียบไฟนะครับที่อยู่ด้านหน้านะครับสามารถเสียบไฟบ้านนะครับและเสียบ AC และ DC ได้นะครับต่างกันยังไงนะครับ Quick Charge กับ Normal Charge ปกตินะครับชาร์จไฟบ้านนะครับ 0% เลยนะครับใช้รถหมด 0% ถึง 100% เนี่ยใช้เวลา 7 ชั่วโมง 15 นาที นะครับ ถ้าชาร์จตามปั๊มที่เป็น Quick Charge นะครับ แบตเตอรี่เหลือ 30% นะครับถึง 80% เนี่ยใช้เวลาชาร์จอยู่ประมาณ 30 นาที ขึ้นอยู่กับนะครับกำลังไฟนะครับของตู้ที่ลูกค้านะครับเข้าไปชาร์จแต่ละที่นะครับถ้ายังไงก็ลองดูครับ รับรองเลยว่าจะติดใจกับการใช้รถไฟฟ้าครับ ในส่วนต่อไปนะครับไฟหน้าครับคันนี้นะครับเป็น LED มาพร้อมกับโคมโปรเจคเตอร์นะครับ และตรงนี้ครับเส้นสายเพิ่มเติมตรงนี้ก็คือเป็น daytime running light ด้วยนะครับเพื่อให้แสงสว่างในตอนกลางวันนะครับและจะมี ในเรื่องของไฟเลี้ยวนะครับ ตรงนี้นะครับติดกับตัว daytime เลยนะครับ สว่างสวยงามเป็น LED นะครับรับรองได้เลยครับว่าลูกค้าใช้เจ้า รถไฟฟ้าแล้วนะครับไฟนะครับระบบต่างๆเนี่ยดีด้วยแน่นอนนะครับและในเรื่องของไฟนะครับไฟหน้าเนี่ยจะเป็นเปิดปิดอัตโนมัตินะครับเมื่อลูกค้าเข้าที่มืดนะครับตัวรถนะครับจะเปิดปิดให้อัตโนมัติทันทีเลย ด้านข้างครับ คันนี้ล้อแม็กขนาด 17 นิ้วครับ มาพร้อมกับยางไซส์ 215 55 17 นะครับ วิ่งนุ่มๆนะครับสำหรับ MG ZS EV คันนี้นะครับ ระบบเบรกนะครับเป็นดิสเบรกหน้าและหลังนะครับ คันนี้รับรองเลยว่าใช้งานยาวๆนะครับ ไม่มีปัญหาเรื่องเสียง ต่างๆ แน่นอนในการเบรกนะครับ ดูแล maintenance ง่ายด้วยนะครับ มาต่อด้านบนครับ ด้านบนครับ rack หลังคาราวหลังคาตรงนี้ครับ มากับตัวรถเลยไม่ได้ติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ ลูกค้าสามารถติดในเรื่องของ rack นะครับ เพื่อ เพิ่มเติมในการขนของสัมภาระนะครับในการออกทริปต่างๆเนี่ยสามารถขนได้นะครับ แต่ว่าเรื่องของน้ำหนักนะครับ แนะนำว่าอย่าขนเยอะมากนะครับ เพราะด้านบนนะครับจะเป็น ตัวซันรูฟนะครับ ลงมาด้านข้างครับ ตรงนี้ครับไฟนะครับ ไฟเลี้ยวต่างๆ หรือกล้องรอบคันนะครับ ที่ติดตั้งอยู่นี่กระจกมองข้างนะครับนะตัว ZS EV ของเราก็จะมี ในเรื่องของไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็ตัวกล้องอาราวิวนะครับ รอบคันให้กับตัวรถด้วยนะครับ มีทั้งด้านหน้าด้านข้างซ้ายขวาครับและด้านหลังเลยนะครับ ปลอดภัยแน่นอนในการใช้รถใช้ถนนครับ ไม่ว่าจะถอยที่ไหนครับ ก็รับรองได้เลยครับว่าปลอดภัยแน่นอนนะครับ และในส่วนของตรงมือจับตรงนี้ครับ มีปุ่มกดนะครับ เปิดปิดตัวรถ ด้วยนะครับ ทั้งซ้ายและด้านซ้ายและด้านขวาเลยนะครับ รับรองเลยว่าขึ้นลงสะดวกพกกุญแจนะครับ คนละดอกคนละพวงกันเลยนะครับ ขึ้นลงได้ง่ายครับ เปิดได้ทั้งซ้ายและขวามือนะครับ ในส่วนของด้านล่างครับ จะมีตัว ตัดสีตัวรถนิดนึงนะครับ เป็นครีบเงินนะครับ เพื่อเพิ่มอรรถรสนะครับ ตัวรถเพิ่มให้สวยงามมากยิ่งขึ้นอย่างตรงนี้ครับ เดี๋ยวมาต่อด้านหลังกันครับกับ MG ZS EV นะครับ ด้านบนเลยนะครับ มีครีบฉลามครับ เป็นเสาอากาศเนาะ ตรงนี้ครับจะเป็นเรื่องของตัวสปอยเลอร์นะครับ และมีไฟเบรกดวงที่3นะครับ อยู่ท้ายรถตรงนี้ครับ ด้านหลังมีไล่ฝ้านะครับ พร้อมที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะครับ ตรงนี้นะครับ MG ZS EV นะครับ ไฟทั้งหมดทั้งคันนะครับ หน้าหลังนะครับเป็น LED ทั้งหมดนะครับ ไฟลงไฟเลี้ยวนะครับ สำหรับ MG ZS EV คันนี้ครับ มีไฟ นะครับ ตัดหมอกด้านหลังด้วย แต่ก็จะติดฝั่งขวาด้านเดียวนะครับ และไม่เพียงแค่นั้นเวลาถอยหลังครับ ลูกค้าจะได้ความปลอดภัยในเรื่องของเซ็นเซอร์ถอยหลังด้วยนะครับ มีทั้งหมด 3 จุดนะครับ ตรงนี้ครับหน้าโค้งตรงนี้นะครับนะเซ็นเซอร์ทั้งหมด 3 จุดให้กับทางลูกค้าด้วย มีทั้งกล้องมีทั้งเซ็นเซอร์นะครับ รับรองเลยว่าถอยรถเนี่ยปลอดภัยแน่นอน เตือนทุกอณูนะครับ สำหรับ MG นะครับเปิดฝาหลังอย่างง่ายครับกดที่ตรงนี้ครับสามารถเก็บสัมภาระได้และนะครับสามารถพับเบาะนะครับเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยเก็บสัมภาระได้อย่างเยอะขึ้นนะครับเผื่อเวลาอยากขนของเยอะๆอย่างเช่นซื้อทีวีซื้อของที่เป็นชิ้นใหญ่ๆนะครับสามารถพับเบาะนะครับแล้วก็ใส่ของเข้าไปได้เต็มที่เลยนะครับ นะก็เป็นรถอเนกประสงค์คันหนึ่งเลยครับสำหรับ MG ZS EV สำหรับภายใน MG ZS EV คันนี้ครับ ห้องโดยสารกว้างขวางนะครับ เบาะสวยงามนะครับสีดำนะครับตัดด้ายสีแดงนะครับมาพร้อมกับลาย Kevlar นะครับแล้วก็วัสดุเนี่ยนุ่มๆเลยนะครับตัวคอนโซลนะครับบุหนังอย่างดีครับนุ่มนะเนี่ยกดให้ดูเลยนะครับ ถ้ายังไงครับลองดูกันครับกับภายในของตัว MG ZS EV ตัวนี้นะครับ สวยงามมากๆครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันดีกว่าครับ ด้านหลังครับมีแอร์นะครับสำหรับผู้โดยสารที่นั่งอยู่ด้านหลังด้วยนะครับเพื่อให้ เย็นสบายนะครับตัวแอร์นะครับได้ทั่วถึงนะครับคนที่นั่งอยู่ด้านหลังด้วยนะครับในส่วนของความปลอดภัยสำหรับ MG คันนี้นะครับ ครบอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวชมกันครับ สำหรับ MG ZS EV คันนี้ครับ เบรกมือเนี่ยจะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับสามารถกดตรงนี้นะครับได้เลยนะครับเพื่อปลดเป็นเกียร์ว่างนะครับนะ ตรงข้างๆกันเนี่ยก็จะเป็นระบบเบรกออโต้โฮนะครับเพื่อให้ลูกค้าขับรถไปนะครับ เวลาจอด ติดไฟแดงเนี่ยไม่อยากที่จะเหยียบเบรกค้างไว้ก็สามารถกดตรงนี้ไว้ได้ให้รถล็อกให้อัตโนมัตินะครับเพื่อไม่ต้องเหยียบเบรกค้างไว้นะครับในส่วนของเกียร์นะครับเกียร์ไฟฟ้าของเรานะครับ เป็นแบบหมุนนะครับถ้ากด1ครั้งตรงนี้นะครับเป็นเบรกมือไฟฟ้าเลยนะครับเป็น parking นะครับถ้าอยาก ใส่เกียร์ ถอยหลังนะครับก็บิดไปทางซ้าย1ครั้งนะครับ อยากเดินหน้า นะครับก็บิดไปทางขวาครับเพื่อให้เป็นเกียร์เดินหน้านะครับและในส่วนของตรงนี้ครับเป็นเรื่องระบบโหมดต่างๆของตัวรถนะครับมี Eco Mode Normal Mode Sport Mode นะครับ ในส่วนตรงนี้ครับเป็นระบบ Curve Mode นะครับเพื่อให้ดึงไฟกลับ ที่ตัวแบตเตอรี่นะครับและถ้าเกิดว่าลูกค้าขับในทางไกลนะครับก็สามารถกดตัวแบตเตอรี่ตรงนี้เช็ค ในเรื่องของแบตเตอรี่ที่หน้าจอตรงนี้ได้เลยนะครับ ว่าตอนนี้แบตเตอรี่เนี่ย มีเหลืออีกเท่าไหร่นะครับและวิ่งได้อีกกี่กิโลนะครับ MG สามารถดูได้ถึงขนาดนี้เลยครับ ไม่เพียงแค่นั้นครับ ตัวจอเนี่ยนะครับสามารถปรับในเรื่องของ ฟังก์ชันต่างๆ ได้ทั้งหมดนะครับของตัวรถนะครับ เข้าไปนะครับที่ตั้งค่านะครับ นี่ครับเป็นระบบไฟระบบการล็อกรถนี่พวกนี้สามารถตั้งได้หมดนะครับ ระบบการช่วยเหลือในการขับขี่เนี่ยเราสามารถเปิดปิดได้ทั้งหมดเช่นกันนะครับ ไม่ว่าจะเปลี่ยนเลนเตือนจุดอับสายตาอยากที่จะเปิดไหมหรืออยากที่จะไม่ให้เขาเปิด เพราะว่ารำคาญในเรื่องของเสียงการเตือนต่างๆเนี่ยสามารถเปิดและปิดได้ทั้งหมดนะครับ นะโอ้เยอะแยะมากมายไปหมดครับ สามารถเปิดปิดกันได้อย่าง เต็มที่เลยนะครับ เพื่อให้ลูกค้านะครับ สะดวกสบายในการใช้งานของตัวรถนะครับนะ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งครับสำหรับ รถไฟฟ้าครับ MG ZS EV คันนี้ครับสำหรับภายในคันนี้นะครับมีสลูปด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มอรรถรสในการท่องเที่ยวนะครับ ให้กับลูกค้าสามารถเปิดดูนะครับ ดูดาวนะครับ ตอนกลางคืนได้เลยแบบนี้นะครับ หรือจะเปิดตัวสลูปเลยนะครับ เพื่อรับลม นะครับ เวลาเที่ยวต่างจังหวัดนะครับ เที่ยวเขาเที่ยวป่านะครับ ก็อยู่ที่ลูกค้าเลยครับ ว่าจะชอบแบบไหนครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ MG ZS EV รถไฟฟ้า 100% นะครับ ชอบไหมครับ ถ้าชอบติดต่อนพชัยเข้ามาเลยครับ ที่เบอร์ 0864056789 ย้ำอีกครั้งครับ 0864056789 เบอร์นี้ครับ รับรองเลยว่าลูกค้าโทรมาแล้วจะได้รถไฟฟ้าสวยๆ ดีๆ แบบนี้เหมือนต้นฉบับเลยครับ ถ้ายังไงครับ รบกวนกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับนพชัยด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้นพชัยด้วยนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจกดลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ เข้ามาชมนะครับ เข้ามาคุยกันได้นะครับ เรื่อง ส่วนลดของแถมไฟแนนซ์ต่างๆนะครับ มีรถไหมสีอะไรนะครับ ต้องการแบบไหนติดต่อนพชัยเข้ามาได้เลยครับ นะถ้ายังไงเป็นกำลังใจนะครับ ฝาก MG ZS EV คันนี้เป็นอ้อมอกอ้อมใจให้กับทางลูกค้าด้วยนะครับ ถ้ายังไงวันนี้นพชัยขอตัวลากันก่อน สวัสดีครับ